สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะเพจสวนภาคินนะคะบ้านหนองนกกระเรียนตำบลหนองหอยอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาวันนี้นะคะ ตั๊กแตนก็จะ พาทุกคนนะคะ มาดูวิธีแก้ไขปัญหาเพราะว่า เวลาที่เราตอนกิ่งหน้าร้อนชาวเกษตรกรเนี่ยเวลาตอนกิ่งพอเจอหน้าร้อนปุ๊บบางทีกิ่งตายกิ่งไม่เกิดรากกิ่งไม่งอกของแตนใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยการนี่เลยค่ะ เข็มฉีดยา นะฮะแล้วก็น้ำเปล่า นะฮะ เราก็จะใช้เข็มฉีดยานะคะแล้วก็ ดูดน้ำขึ้นมานะคะ นี่ ดูดให้เต็มสลิงแบบนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ให้ดู เมื่อกี้แตนฉีดไปหลายตัวแล้วนี่มาดูอันนี้ค่ะอันนี้คือกิ่งต้นมะขามเทศนะคะ อันเนี้ยเมื่อกี้แตนฉีดไปแล้วเห็นไหมว่ามันเพิ่มความชุ่มชื้นขึ้นนิดหนึ่งเนี่ยรากสีขาวรากกำลังงอกแต่ก่อนหน้านี้เมื่อกี้เนี่ยคือมันกลายเป็นสีแดงๆคือด้วยความที่มันเจอความร้อนเยอะนะคะมันเจอความร้อนเห็นไหมรากกำลังงอกเต็มเลยนะคะเดี๋ยวพามาดูอันนี้นี่ นะคะ นี่ค่ะมาดูฝั่งนี้ค่ะดูรากเต็มเลย เห็นไหมคะ เห็นรากมันไหมคะ โอ้โห นี่ตัวนี้ด้วยเห็นไหมคะ อู้รากแบบกำลังดีเลยวิธีแก้ไขปัญหาของแตนนี่เลยแตนก็จะฉีดตัวนี้ค่ะเลือกที่จะฉีดข้างล่างนะคะแตนฉีดข้างล่างนะไม่ฉีดข้างบนเพราะว่าเวลาแตนตอนกิ่งเนี่ยแตนจะใช้ตัวต่อเนี่ยจะอยู่ด้านล่างจะคว่ำเขาอยู่ด้านล่างเพราะเวลาเขาเจอฝนตกลงมานะคะมันก็จะได้ไม่ขึ้นเชื้อราไม่อะไรสมมุติว่ามันแห้งแบบนี้นะคะแตนก็จะฉีดเข้าไปแบบนี้เลย นี่เห็นไหม ฉีดน้ำเข้าไปเลยค่อยๆนะคะ ฮึบ ต้องใจเย็นรอให้มันไหลนิดนึง นี่เห็นไหมคะ น้ำมันก็เริ่ม ซึมเข้าไปข้างใน เห็นไหมคะเนี่ยมันน้ำมันไล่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 ลงไปข้างในเห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม นี่แต่ก็อย่าฉีดเยอะเกินไปเพราะเดี๋ยวรากจะเน่านะคะตอนนี้กิ่งของเรานะคะในเรื่องของมะขามเทศหวานนี่ในตอนนี้พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะใครสนใจที่จะ สั่งซื้อนะคะกิ่งตอนนะคะตอนนี้รากออกเต็มเลยพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะสนใจทักมาเลยนะคะที่เพจสวนภาคินนะคะเรามีทั้งกิ่ง อันนี้เป็นมะขามเทศหวาน อันนี้เป็นมะขามเทศหวานแล้วก็ เราจะมีกิ่งตะขบยักษ์ มีกิ่งมะนาวแป้นพิจิตรมีกิ่งมะม่วงแรดมะม่วงฟ้าลั่น คือมีหลากหลายอยากได้กิ่งอะไรบอกจองได้อันไหนยังไม่ได้ตอนจองได้แต่ที่เราตอนแล้วก็ลูกค้าจองไว้มีซึ่งมีเยอะมากพอสมควรนะคะก็ สนใจก็ทักถามไถ่กันมาได้เลยตอนนี้รากกำลังออกเต็มสวนเลยอันสำหรับที่ตอนไว้เดี๋ยวพอตัดรอบนี้เสร็จแล้วก็จะตอนรอบใหม่แล้วนะคะยังไง วันนี้แตนก็มาบอกทุกคนวิธีแก้ปัญหาหน้าแล้งนะคะ ในเรื่องของการตอนกิ่งในตามแบบฉบับของตั๊กแตนชลดานะคะ ที่สวนภาคิน ฝากทุกคนถ้าคลิปนี้เป็น ประโยชน์นะคะก็ฝากให้เพื่อนๆแฟนๆทุกคนเนี่ยแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า